ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่
สวัสดี FC คนรักโน่ณิทุกท่านทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ทุกเครดิตภาพและวิดีโอค่ะ ขออนุญาตนำความน่ารักนะคะของคุณโตโน่และก็น้องณิชาพร้อมด้วยครอบครัวมาฝากกันเนาะ งานนี้นะคะคุณโตโน่เขาก็เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะในงานแต่งของพี่ชายน้องณิชานะคะ โอ้โหบอกเลยนะคะน่ารักอบอุ่นมากๆค่ะ หวานจริงๆค่ะคู่นี้ ซ้อมไว้ก่อนนะคะคุณโตโน่
ดังไม่พอหิวหูเองก็ได้
ให้ตกลงใครหอมแก้มใคร อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย
ไม่ต้องนะรักษา เองร้องแล้วกันเดี๋ยวพี่ อย่ามาที่ใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ผ่านหน้าเลย
ขออีกซองได้ไหม ซองได้ไหม
ดูดื่มไม่นะดูดื่ม ดูดื่มด้วยคุณสวยเหลือเกิน โอเคนะ